สวัสดีค่ะ พบกับ MeeDee Channel ค่ะ ถั่วพู สรรพคุณและประโยชน์ของถั่วพู ผักดีๆเจ๋งๆที่หลายคนมองข้ามค่ะ ถั่วพู ผักในตระกูลถั่วอีกชนิดหนึ่งที่หลายๆคนไม่ได้ให้ความสนใจกันมากนักค่ะ แต่เมื่อไปเดินตลาดทีไรกลับพบผักชนิดนี้บนแผงผักทุกครั้งไปค่ะ จริงๆแล้วถั่วพูเป็นพืชที่มีประโยชน์และคุณค่าทางโภชนาการต่อร่างกายสูงมากอีกชนิดหนึ่งค่ะ ว่าแต่มีประโยชน์ในเรื่องใดบ้างนั้น มาทำความรู้จักกับถั่วพูกันให้มากขึ้นดีกว่าค่ะ เจ็ดประโยชน์จากถั่วพูผักพื้นบ้านมีดังต่อไปนี้ค่ะ ประโยชน์ข้อที่หนึ่ง ช่วยทำให้อารมณ์ดีค่ะ ถั่วพูเป็นผักพื้นบ้านที่สามารถนำไปปรุงแต่งเป็นอาหารรสเด็ดได้ แถมยังอัดแน่นไปด้วยวิตามิน บี ค่อนข้างสูงค่ะ ซึ่งวิตามิน บี ในถั่วชนิดนี้ มีส่วนช่วยในการมอบพลังงานที่เราสามารถเอาไปใช้ทำกิจกรรมในชีวิตประจำวันได้ และนอกจากนี้ยังช่วยปรับปรุงอารมณ์ของเราให้ดีขึ้นได้อีกด้วยค่ะ ประโยชน์ข้อที่สอง ปกป้อง ดี เอ็น เอ ดี เอ็น เอ เป็นสิ่งที่เราไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่าได้ แต่ก็ใช่ว่าจะไม่มีอะไรมาทำร้าย ดี เอ็น เอ ในร่างกายของเราได้ ดังนั้นจึงควรทานสิ่งที่เป็นประโยชน์เพื่อป้องกันไม่ให้ ดี เอ็น เอ ของเราได้รับความเสียหายจะดีกว่าค่ะ และถั่วพูเองก็นับเป็นหนึ่งในนั้นเช่นกัน อุดมไปด้วยวิตามิน เอ ทำหน้าที่เหมือนสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยปกป้อง ดี เอ็น เอ ของเราได้ค่ะ ประโยชน์ข้อที่สาม ป้องกันจากภาวะโลหิตจาง สุขภาพร่างกายแข็งแรง นับเป็นสมบัติที่ล้ำค่าที่สุดในชีวิตแล้วค่ะ และการเป็นโรคโลหิตจางเองก็ไม่ใช่เรื่องสนุกเลย หน้ามืดบ่อย เหนื่อยง่าย และอาจจะเป็นต้นเหตุทำให้เกิดโรคแทรกซ้อนตามมาอีกค่ะ ดังนั้นควรป้องกันไว้ก่อนจะดีกว่าค่ะ และการกินถั่วพูเองก็นับเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ช่วยได้ เนื่องจากถั่วพูชนิดนี้มีกรดโฟลิก มีส่วนสำคัญในการป้องกัน ทำให้เราไม่เป็นโรคโลหิตจางค่ะ ประโยชน์ข้อที่สี่ ฟันและเล็บแข็งแรง เล็บบาง สุขภาพฟันรู้สึกไม่ค่อยแข็งแรง สัญญาณของการขาดแคลเซียมเลยล่ะค่ะ บางคนก็คงเลือกหันไปดื่มนมมากขึ้น เพื่อบำรุงสุขภาพของตัวเองในส่วนนี้ แล้วกับคนที่ไม่ชอบนม ก็ให้ลองหันมาทานผักดูค่ะ ผักบางชนิดก็มีแคลเซียมอยู่เช่นกันค่ะ โดยเฉพาะถั่วพูที่มีแคลเซียมสูงเป็นพิเศษเลยล่ะค่ะ ประโยชน์ข้อที่ห้า ส่งเสริมระบบภูมิคุ้มกัน ระบบภูมิคุ้มกันนับได้ว่าสำคัญสุดของร่างกายของเรา จะมีสุขภาพดีหรือเจ็บป่วย อาจเรียกได้ว่าต้องพึ่งพาระบบภูมิคุ้มกันเป็นหลักเลยก็ว่าได้ค่ะ ถ้าอย่างนั้นก็ควรทานอาหารที่ช่วยส่งเสริมระบบภูมิคุ้มกันทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพมากขึ้น เช่นถั่วพูที่อุดมไปด้วยวิตามินซีและ เอ ค่ะ ประโยชน์ข้อที่หก ช่วยทำให้ผิวมีความยืดหยุ่น ถั่วพูอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ มีส่วนช่วยในการทำให้ผิวของเรามีความยืดหยุ่นมากขึ้น เรื่องที่กลัวว่าตัวเองจะดูแก่เกินวัยก็ลืมไปได้เลยค่ะ ถ้าเราหันมาทานถั่วพูกันเป็นประจำ ประโยชน์ข้อที่เจ็ด แคลอรี่ต่ำ ฝักอ่อนของถั่วพูประมาณหนึ่งร้อยกรัม มีปริมาณแคลอรี่ประมาณ สี่สิบเก้า แคลอรี่ ส่วนแบบที่แก่ขึ้นมาหน่อย จะมีปริมาณมากกว่าถึง สี่ร้อยเก้า แคลอรี่ สำหรับสาวๆคนไหนก็ตาม ที่ต้องการลดน้ำหนัก เราสามารถนำถั่วพูแบบต้นอ่อน มากินลดน้ำหนักได้ เพราะนอกจากจะมีปริมาณแคลอรี่ต่ำแล้ว มันยังอุดมไปด้วยโปรตีนสูงอีกด้วยค่ะ ประโยชน์มากอย่างคาดไม่ถึงเลยล่ะค่ะ ใครที่ปลูกถั่วพูไว้ในบ้าน แต่ไม่ได้สนใจเจ้าผักชนิดนี้กันมากนัก คงหันมาสนใจกันมากขึ้น หากใครที่อยากลองทานถั่วพู ก็นำมาประกอบเมนูอาหารง่ายๆ อย่างยำถั่วพูกุ้งสดแซ่บๆ รสจัดจ้าน รับรองได้ว่าทั้งประโยชน์และความอร่อยเต็มๆไปเลยค่ะ ขอขอบคุณแหล่งข้อมูล สุขภาพดี ดอท คอม คุณผู้ชมที่รับฟังเรื่องนี้จบแล้วมีความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมคอมเมนต์กันไว้ที่ใต้คลิปด้วยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์และที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ